กะขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เช้านี้สิพามาเบิ่งนะครับว่าฮอดยามเทศกาลบุญข้าวสากแล้วเนี่ย แล้วกะสิมีการยามปู่ยามย่านำเนี่ย ได้เตรียมอิหยังไว้ให้ลูกให้หลานแน่นะครับ อันดับแรกก็จะเป็นชุดหมากพลูแก่นคูนนะครับ ก็สิมียาสูบยาพันนะครับ ใส่ถุงไว้อย่างดีนะครับ ก็เฮาเตรียมเองไว้แน่นะครับ ข้างในก็สิมียาเส้นนำนะครับ อันนี้ก็เป็นบางห่อนะครับ นี่ก็เป็นถุงข้าวสารนะครับ นี่ก็เป็นขนมนะครับ เอาไว้แจกลูกแจกหลานนะครับ พริกแห้งนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ บักองุ่นบ่แม่นนะครับ อันนี้ก็เป็นวุ้นเส้นนะครับ มีบักกอก บักถั่วดินนะครับ ต้มไว้แน่ กระเทียมนะครับ นอกจากนั้นก็มีบักพริกดิบนะครับ ของบางสิ่งบางอย่างที่เห็นอยู่นี่ก็ซื้อมาเตรียมไว้ส่วนหนึ่งนะครับ บางส่วนก็เป็นของลูกหลานบ้านอื่นนะครับ ที่เอามาฝากปู่ฝากย่านะครับ ส่วนนมนี่ก็เอาไว้ให้ลูกหลานเด็กเล็กเด็กน้อยนะครับ อายุ 6 7 8 9 10 ปีนะครับ ส่วนใหญ่ขึ้นมาก็สิให้เป็นบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ก็สิเป็นหมากพลูบักนาวนะครับ แก่นคูนบางส่วนนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวสารนะครับ ข้างในก็สิมีถุงหมากพลูแก่นคูนบรรจุไว้สำเร็จนะครับ อันนี้เป็นข้าวโพดนะครับ กับบักเวอร์หน่วยใหญ่นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นข้าวโพดนะครับ ได้มาจากลูกหลานบ้านอื่นนะครับ ก็สิมีบักฮุ่งนะครับ บักแตง มันนะครับ บักสีดานะครับ บางคนก็บักม่วงมาฝากปู่ฝากย่านำนะครับ เดี๋ยวก็แล้วแต่ผู้ใดสิเอาหยังมาฝากนะครับ บ่ได้ฟิก แต่ว่าส่วนหลายก็เป็นของฝากของกินเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ลูกหลานเอามาฝากปู่ฝากย่านะครับ อันนี้ก็เป็นขนมบรรจุเห็ดนะครับ อันนี้ขนมไดโนพาร่านะครับ นี่ครับยอดฮิตครับ กระยาสารทนะครับ ภาษากลางนะครับ ก็มีหลายๆสีนะครับ นี่ครับ บักอื้อนะครับ บักอื้อก็มีนะครับ มันแก้วนะครับ บักนาว ช่วงนี้บักนาวก็ออกดีนะครับ ก็เอามาฝากกัน นี่ก็เป็นบักบวบครับ อ่อมลวกกินกับป่นกับแจ่วแซ่บคักนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นขนมนะครับ แล้วก็บักอื้อบางส่วนนะครับ บักอื้อเป็นหยังคือผ่านะครับ เพราะว่าเอาไว้ถ้ายายข้าวสากนะครับ เพราะว่าถ้าเอาเป็นหน่วยไปนี่ก็สิบ่ครบเฮือนนะครับ ก็สิบ่ทั่วถึงนะครับ เนี่ยก็เป็นของทั้งหมดนะครับ ที่เตรียมไว้ให้ลูกให้หลานมายามปู่ยามย่า แล้วก็ส่วนหนึ่งก็สิเอาไว้ห่อข้าวสากนะครับ ไปยายใส่ไฮ่ใส่นานะครับ มื้ออื่นนะครับ ถ้าจำบ่ผิดก็เป็นมื้อยายข้าวสากแล้วครับ คืนนี้นะครับ ผู้ใดยามปู่ยามย่าได้หลายนะครับ 1 ทุ่ม 15 นาทีมาเว้าแบ่งปันสู่กันฟังเลยครับเด้อ คลิปนี้ขอจบส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ